พี่ครับ
เอาครับเฮียเชิดว่าไงครับ
ผมอยากประกอบคอมจักเครื่อง
มันยังไง
มันปั่นสล็อตแล้วแบบมันโคตร lag อ่ะ
ปั่นสล็อตแหลก
ใช่ lag จัดเลยอ่ะแบบอยากได้ที่มันแบบลื่นๆเลยอะจอแบบ240เฮิร์ตซ์เลยอย่างเงี้ย
เน้นปั่นสล็อตลื่น
ใช่แตกๆอ่ะ30,000พอไหมเว้ย
30,000พออ่ะเดี๋ยวลองดูสเปคนี้อันนี้มัน32,000ใช่ไหมผมลดให้เฮียเชิดเลยเหลือ30,000
จอกี่เฮิร์ตซ์เนี่ย
240ไง
ชัวร์แล้วเนี่ย
ลื่นชัวร์ปั่นสล็อตแตกชัวร์
เอาได้เลยได้เลยเอานี่แหละเอานี่แหละ
อ่ะโอเคเดี๋ยว เฮียนั่งรอเดี๋ยวผมให้เด็กประกอบหลังร้านให้
ได้ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวเฮียนั่งรอโซฟาเลยครับเฮียนี่
นอนรอเลย
เอาเลยครับเฮีย
2,000 years later.
นานโพดหาปั่นสล็อตรอก่อนเว้ยเผื่อแตกไปได้ค่าคอมด้วยลำแม่งเบ็ด2,000เลยเด้เบ็ด2,000เลย20ทีไอ้เฮียโดนชิบหายละเงินไม่มีจ่ายค่าคอมไว้นะเฮ้ยทำไงเว้ย ชิบหายละกูแม่งต้องหนีอ่ะแม่ง PG เอากูเกนแม่งสาวถ้ำมอร้องมึงไม่กล้าบ้านมือเปล่าดอกไหนสล็อตก็เสียคอมก็สั่งประกอบเขาปากเปล่าอีกวันนี้ เอาแม่งสักใบกู ฮัลโหลนัดเพื่อนมึงอยู่ไหนนี่เนี่ยกูว่าจะเอาการ์ดจอไปขายให้เนี่ยอยู่บ้านไหมเนี่ยรุ่น RTX 3060เนี่ยกูขายใบละ 2,000 มึงจะเอาไหม
2,000แพงไปเพื่อน3060มือหนึ่งเขาเล่นแค่1,500 1,500มึงให้กูได้ไหมล่ะกูรับจบถ้า1,500มึงเอาไหม
1,500นี่วะเออเอา1,500 1,500เดี๋ยวกูไปหากับบ้านเด้อเจอกันเพื่อน
เอาเฮ้ยลูกค้าหายวะไปไหนวะ เอ้าเชิญครับ
อ้าวสวัสดีครับเฮีย
เอามาทำอะไรครับวันนี้
ผมมาเสนอการ์ดจอเฮียเป็น3060มือหนึ่ง
3060มือหนึ่ง
ถูกๆผมให้เฮีย5,000เอาเปล่า
เอ้ยเองจะปล่อย5,000จริงเหรอ
ใช่เฮีย
ไหนเฮียดูดิ
สภาพโคตรกิฟผมบอกเลยผมไปได้มาเฮียลองดูก่อน
ของปลอมปะวะ โอ้ยของแท้ว่ะ
แต่แนะนำอย่าแกะเลยเฮียไม่ของมือหนึ่ง
แม่งคุ้นมากเลยใบเนี้ย
ไม่คุ้นผมไปรับมาจากอีกเจ้านึง
เหรอ
ใช่
อ่ะ5,000ก็5,000
5,000นะเฮีย
อื
โอนนะ
ม
ได้
มาสแกนโอเคเรียบร้อย
ครับผมขอบคุณมากครับเฮีย
โอเคครับ
แล้วโอกาสหน้าจะมาขายใหม่นะครับ ไม่เห็นหรอก